เราจะมาเล่นเกม ถามว่าปกติเขาเล่นเกมอะไร เขาก็เล่นเกมนี้นี่แหละ มาในนี้กัน จำได้ไหมว่าเราใช้เคสสีอะไร สีชมพูนะ หวานแหวว นี่เขาก็ได้ทำการจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือห้องนี้ นี่เขาก็จะมีอันนี้ไว้ นี่ เดี๋ยวเขาจะทำห้องครัวก่อน อันนี้ไม่ใช่ เราไปที่ห้องครัวนะ เวลาทำอาหารก็จะดูดูวิวด้วย อือฮึ เขาหาถังขยะอยู่ หาไม่เจอ จำไม่ได้ว่าถังขยะอยู่ไหน อันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ นี่แหละ ก็จะวางไว้ตรงนี้ โอเค เขาจะแบบนี้แหละ แล้วทีนี้เขาก็จะ เอาโต๊ะมา เขาอยู่คนเดียวแหละนะ เสร็จแล้ว แค่นี้เลย เอ้ย ไม่ใช่เติมของด้วย นี่แก้วเขาจะเป็นสีชมพู ไม่ได้ต้องใช้อันที่สอง เอาเหรอ ไม่เป็นไร เสียงแม่เอง แป๊บนึงอันนี้ของเขาหาย มาเราก็จะมาใส่อันนี้กัน เอาเผื่อเขาทำกาแฟกินด้วย อืออะไร อยู่ดีน้ำก็เปิดเองเฉย ไม่เป็นไรหรอก มาเขาก็จะเอานี้ออกก่อน แล้วทีนี้เดี๋ยว เขาลืมใส่เพลง มันดูเหงาๆเหลือเกิน เขาจะเปิดไว้ที่นี่แล้วก็เอาไว้แบบนี้ เอาใส่ในนี้ เปิดเพลงที่เราชอบ ได้ละ อยู่คนเดียวเขาก็เหงานะเนี่ย แต่เขาก็มี อะไรเป็นเพื่อนนะทีวี เอิมเราก็จะหาอันนี้วัตถุดิบมันคืออะไร อ๋อพวกนมเฉยๆตกใจหมดเลย อันนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันก็เป็นสีชมพูอย่าเอา เสียงเพลงว่ามันไม่อยู่โอ้มันไม่อยู่ อันนี้สีแดง ก็ได้นะ สีแดงก็คล้ายๆสีชมพูนั่นแหละก็เอาไป น่าดูน่าดู น่าดู
หืม หืม ไหนยายติ๋มอยู่ไหน อ๋อ ถ่ายคลิป
อืมได้แล้วนะ ก็จะประมาณแค่นี้พอ อาหารเขาก็ต้องเป็นสีชมพูแหละ เอาได้แล้วนะแล้วทีนี้เราพอมันแต่งเสร็จแล้วก็เอาคนเข้ามาเลย ก็เสียงมันหาย เอ้าอันนั้นหายไปไหนอะรูปอันนั้นน่ะ เราฝากไว้กับใคร อ๋ออยู่ในกล่องอันนี้โอ้ โธ่ นี่ไงได้เลย เฮ้ย เออได้แล้วนะแล้วทีนี้โอ้โห สงสารเขาอะ มา อ่า โอเค เราจะวางไว้ตรงนี้ แล้วทีเนี้ย เราก็จะเอาเสื้อมาวางไว้ตรงนี้เลย นี่นี่นี่เราก็เอาเสื้อใส่ แล้วก็มีน้ำด้วยนะสีชมพู นี่ก็มีขนมเค้ก มีกระเป๋าด้วย คือดีมาก เอ่อ จอเกม เออ เผื่อคนเรามา เอาไว้แบบนี้นะเอาไว้บนเตียงก็ได้ อันนี้ก็ตั้งโชว์ไป สวยๆอันนี้ก็ สวยนะสวย นี่เอาไว้แต่งหน้า <laughs> ผู้หญิงอ่ะเขาชอบแต่งหน้า ส่วนวงบัสอ่ะใครรู้จักวงบัสไปดูได้ E U S เขียนคำว่าวงด้วยนะไม่ใช่เขียนว่าบัสอย่างเดียว ถ้าใครชอบวงบัสอ่ะเขาจะเข้าไปดูเลย จำได้ไหมว่าเขียนว่าอะไร E U S ใครลองปักสองเป็นก็คอมเมนต์หน่อยนะ เอออันนี้เราจะไว้ด้านบน เอาไปเซตตามได้นะ ถ้ามี อี พี สองเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเดี๋ยวจะทำเลย ซึ่งก็จะเป็นคลิป มีนกมาด้วยเราไม่ได้ชอบนกอ่ะเราทิ้งดีกว่า ทิ้งได้ไหมเราทิ้งได้ ไม่เราชอบกระต่าย เอาไว้ตรงนี้เขาก็จะนั่งด้วย โอ้ยอันนี้ที่นอนลืม จะเอาไปนอนอะไร โอ้ยให้กระต่ายนอน อืมเขานอนชื่นใจ เขาจะมีที่นอนสองที่ นี่เขาจะเข้าไปเอง หมดแล้ว ห้องนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไร เออ ลืมไปว่าไอ้เสื้อเนี่ยเราจะเอามาทำไมทั้งๆที่มันมีอยู่นี่ แล้วก็ เอาออกอ่ะ เอ้ยไม่ใช่กดเข้า โอเค ออกกัน นี่เขาจะมีเสื้ออยากมีเสื้อเยอะๆแต่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรก่อน นี่กล้องขยาย มันไม่ขยายตรงไหนเลย เนี่ยแค่กระจกก็ยังไม่เห็นอะ เสียงอะไรเองมันไม่เสียงอะไร จะคิดลึกเหลือเกิน ทำไมมันดูห่างทางโซฟาจัง ไม่เป็นไรหรอกงั้นเอาน้องออกมาก่อน เอาไว้ตรงนี้ อ่ะเราก็จะนอนได้กับน้องกระต่าย นอนไม่ได้เรานั่งได้อย่างเดียว ทีวีให้น้องดู เคมันก็จะไปเรื่อยๆจังหวะเนี้ยเราก็จะไปหาซื้ออะไรกัน เราจะไปดูเสื้อที่ร้านอะไร ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ใช่ นี่เข้าไปที่ร้านอันนี้เดี๋ยวถ้าไปร้านอันนี้เสร็จจะไปอันนี้กับอันนี้ โอเคเข้ามาแล้ว ไม่รู้ เอ๊ะนี่ไงเสื้อนี้เลยพอดี มีโบด้วย ขอลองไปเปลี่ยนก่อน ไม่รู้ เอาเสื้อไว้ตรงนี้ก่อนจะใส่เข้าก็ใส่ โอเคเปิดมาอ๋อก็ใส่เข้าอยู่ไปเปลี่ยนเสื้อก่อน โอเคใส่เข้าอยู่นะ แต่จะไปดูคุณป้าคนนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง นี่มีปากกาสีชมพู แต่เราไม่เอาเดี๋ยวคุณป้าเขาไว้ทำอะไร โอเคแล้วก็เอาไป แล้วก็เอาแล้วก็เอา ไปดูในนี้กันอุ้ยเราไปอันนี้ด้วยลืมเลย อ่ะแล้วก็
ไม่นอนเลย
อ่ะเราก็จะเอาเอาคนหายไปเลย เอาคนมามามา อันนี้ยกไม่ได้ ไม่ยกไม่ได้ เพื่อเอาไปปาร์ตี้หน่อยไหมเผื่อแบบเขาตีปาร์ตี้อะไรปาร์ตี้เซิร์ฟเวอร์แบบ มีด้วยเหรอ เปลี่ยนเพลงไม่ได้ วาเลนไทน์ปีนี้จะไป กับมิวแคท You love me, I love you จะบอกว่า love you ที่ฉันจูจีได้ไหม ไม่ไป ไม่ไปจี โอ ไม่ไป Will you marry me? Something
เอาขาซ้ายขึ้นก่อน ซ้ายขึ้นสีแดง
Seven seven อุ้ยได้สีนี้ชอบ ชอบก็เอา คงไม่มี อี พี สอง ยังไม่เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่า เขาชอบสีดำมาด้วย เขาไม่อยากเปลี่ยน ตอนนี้ไหนที่มีพี่คนหนึ่งที่เขาล้มอ่ะ โอเคเราก็เข้ามาแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่งคือมันดูน่ากลัวมาก แล้ว ตรงเนี้ยไม่ค่อยเข้ามา เฮ้ยมันเป็นแบบนี้วะ ไอเสื้อก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
จำไว้นะ ถ้าอยากให้ลูกได้ดีแบบที่พ่อแม่สั่งสอนลูกแบบนี้
ไม่มี
เรียนที่อย่ากดดันให้ลูกต้องเรียนเก่ง แต่จงสอนให้ลูกเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง เพราะนั่นคือมรดกชีวิตที่เราควรมอบให้กับเขา สองจงฝึกและ
โอเค
ด้วยความเมตตาในวันนี้
เสร็จแล้วเราก็เข้าไปในบ้าน
ดีกว่าปล่อยให้เขาโตไปแล้วถูกสังคมสั่งสอนและโดนรังแก สามอย่าเอาความหวังของเราไว้บนไหล่ลูก ความหวังเดียวที่เราควรมีต่อเขาคือ ให้เขาดำรงชีพได้อย่างมีความสุขในวันที่ไม่มีพ่อแม่คอยประคองอยู่แล้ว
โอเคเข้าบ้านแล้ว
ลูกเราอาจไม่ได้สวยหล่อและเก่งเหมือนลูกใครๆแต่ลูกเขาก็รักเราไม่น้อยกว่าลูกบ้านอื่นเลยเหมือนกัน ห้าขาดสามีเราอยู่ได้แต่ลูกขาดแม่ไม่ได้ อย่าเอาเวลาไปทุ่มสามีผู้ชายที่ทำลายความสมบูรณ์แบบของครอบครัวเลย หกการเลือกคนเพื่อความสมบูรณ์แบบของครอบครัว
ตรงนี้ก็มีสีชมพูนะ
มันไม่ใช่แค่การอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ถ้าอยู่แล้วไม่นำพาไม่รู้หน้าที่
อันนี้ไม่ใช่ละสีฟ้า
สามีไปก็หมดกันเปล่าๆเจ็ดการสอนเรื่องความกตัญญู
กินก่อน เฮ้ย
เราต้องทำให้ลูกไม่ใช่มาลำเลิกเอาตอนเขาโต
นี่เป็นอะไร
แปดหากลูกสาวไม่แต่งงานก็ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ถ้าลูกมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเองได้ ผู้ชายก็เป็นแค่องค์ประกอบรอง เก้าลูกชายเป็นเพศทางเลือก
ก็สีนี้
ไม่ใช่เรื่องตกใจ ตราบใดที่ลูกเขามีความสุขเป็นคนมีสำนึกดีมีคุณภาพ ชีวิตก็ประเสริฐมากพอแล้ว สิบสอนลูกสาวว่าไม่ต้องแข่งเท่าเทียมกับผู้ชาย และสอนลูกชายว่าอย่าเอาเปรียบลูก ในโลกแห่งความจริงทุกคนควรให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
มาเราก็จะเอาที่เราไม่ใช้ก็เอาทิ้ง โอเค บ้านเราก็เสร็จแล้ว ลองเอาไปใช้ดูได้นะ แต่ต้องไปรับของก่อน นี่อยากจะให้แคปไปเลย นี่ จะเอาคนแบบไหนก็ได้ สร้างขึ้นมาเองก็ได้ ใครชอบสีชมพูก็เอาเลย ตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเราก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก มีห้องน้ำ โอเค ก็จบแล้วกับการทำบ้าน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ตรงไหน
อยู่ตรงไหน อืม